Collect bars from eliminated players เราจะต้องเก็บทองจากผู้เล่นที่ถูกฆ่าตาย อันนี้เขียนว่า eliminated players เลยนะคะ แปลว่าเราจะต้องฆ่าคนให้ได้แล้วก็เก็บทอง เพื่อนฆ่าก็ได้นะคะ แล้วเราไปเก็บทรายเลือกที่จะลงในตัวโดรมเลย เพราะหวังว่ามันจะต้องมีคนมาลงบ้างแหละ ถ้าเกิดว่าทรายโชคดียิงเขาฆ่าเขาได้ก่อน แล้วก็เก็บทองได้ก็จะโอเคเลย ลงมาแล้วก็รีบหาอาวุธให้ได้นะคะ แล้วก็ดูคนเลยค่ะ เราจะต้องฆ่าคนเท่านั้นนะคะ พวกบอทนี้ไม่นับนะ ใส่เจอแล้วเหยื่อของทรายมะเขือเทศ นี่แน่ เรียบร้อย เขาไม่มีอาวุธนะคะ โอเคค่ะ ก็อุ้มมาแล้วก็ทำการซ้ำ แต่ทรายจะบอกว่าถ้าเกิดใครทองเต็มนะคะ จะไม่สามารถเก็บทองได้แปลว่าจะไม่สามารถทำ quest นี้ได้เลย เราจะต้องไปใช้ทอง เช่น ซื้ออาวุธ ซื้อกระสุน ซื้อของอะไรต่างๆ ให้เงินมันเนี่ย อยู่สัก 4,000 ก็กำลังดีนะคะ พอดีพอซีซั่นนี้มันมาแล้วเนี่ย แทบจะไม่ได้แต่งปืนแต่งอะไรกันเลย ทองก็จะเหลือเยอะมาก อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆจะต้องทำการ ฆ่าคนแล้วก็เก็บทอง และทองที่ตัวตอนเก็บเนี่ยจะต้องอยู่ไม่เต็มด้วยนะคะ ถ้าเกิดทองเต็มไม่สามารถเก็บได้ ทำยังไงก็เก็บไม่ได้ ซวยแน่นอนค่ะ ฆ่าคนได้ก็เก็บไม่ได้ เศร้ามาก